สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาอยู่ที่บ้านบุตาแพงนะครับ บ้านบุตาแพงตำบล เมืองไผ่ครับตำบลเมืองไผ่ อำเภอกระสังนะครับจังหวัดบุรีรัมย์พาทุกคนได้มาดูนี่ครับแทงน้ำที่เห็นเลย นะครับเป็นจากพลังงานโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เขาจะไม่ไว้ด้านบนครับจะไว้ด้านล่างเพื่อที่จะหนึ่งเลยครับคือเวลาซ่อมแซมมันจะ ซ่อมแซมง่ายสองเวลาเราจะทำความสะอาดมันก็จะทำความสะอาดง่ายกล่อง control ก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วด้านบนก็จะนี่ครับ เป็นกระเบื้องนะครับมุงไว้นะครับแล้วก็จะมีแท้งน้ำถัง 2,000 ลิตร 2 ถังนะครับเพื่อที่จะดึงน้ำขึ้นไปพักด้านบนถัดจากนั้นก็จะดึงลงมาใช้ในสวนเกษตรนะครับเดี๋ยวมาดูแบบมาดูโครงสร้างนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้หลายๆคนนะครับได้ลองพิจารณาดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำ ปั๊มโซลาร์เซลล์หรือว่าระบบแท้งน้ำมันจะเป็นยังไงนะครับเหล็กที่ใช้ก็น่าจะเป็นเหล็กกลมนะครับ สูงนะครับความสูงก็ เหล็กท่อนหนึ่งครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 เมตรมั้งครับน่าจะสูงอยู่นะครับ 4-5 เมตรโดยประมาณนะครับพอถึงข้างบนก็น่าจะเกือบ6 เมตรเลยครับ สุดขึ้นไปครับแผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ด้านล่าง ในกรณีที่เราจะซ่อมแซมในกรณีที่เราจะ บำรุงดูแลรักษาครับนี่ครับ ปั๊มน้ำขึ้นไปถัดจากนั้นก็ปล่อยน้ำลงมานะครับเพื่อที่จะให้เข้าสู่สวนเกษตรผสมผสานอีกหนึ่งอย่างครับอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะให้หลายๆคนได้มาดูกันนะครับข้างล่างก็จะเทพื้นครับ เทพื้นออกมา กว้างน่าจะอยู่ที่ประมาณ4 เมตรนะครับยาวก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ6 เมตร4 คูณ 6นะครับนี่ครับเป็นฐานกว้างๆแบบนี้เลย ทรงตัว A ครับแล้วก็จะมีบันไดขึ้นไป พามาดูครับ ท่านจะทำเกษตรที่เรียกว่าโคกหนองนาครับท่านก็เลยมีแหล่งน้ำนะครับที่เป็นการเจาะ ปั๊มแล้วก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับนี่ครับอันนี้คือแหล่งน้ำของท่านคือตรงนี้ นี่ครับตอนนี้ท่านก็ปล่อยน้ำลงไปในบ่อนะครับและตรงนี้ ก็จะเป็นบ่อพักน้ำครับพักไว้ด้านบน นะครับแล้วก็ จะต่อท่อเดินไว้รอบสวนแล้วนะครับ พามาดูครับโอเคนะครับวันนี้ก็พามาดูรูปแบบที่เรียกว่าเป็นแบบ ระบบน้ำครับระบบน้ำกับการทำเกษตรสไตล์ที่เรียกว่าโคกหนองนาครับกับอีกหนึ่งแบบเพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้หลายๆคนได้ ลองกลับไป ออกแบบในการที่จะวางระบบดูนะครับ สวัสดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ